เรียกได้ว่าร้อนแรงมากนะครับสำหรับสสทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสปีชในสภาเรื่องขอให้ผู้มีอำนาจมีอายุยืนมากพอที่จะได้เห็นว่าในอนาคตคนรุ่นใหม่จะตราหน้าพวกเขาว่ายังไงในหนังสือประวัติศาสตร์ หรือจะเป็นสปีชที่พูดคุยกับนักร้องนักดนตรีที่เข้าไปที่รัฐสภาเพื่อยื่นเรื่องให้รัฐบาลเนี่ยเยียวยาชดเชยให้กับผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืน และอาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องผมเนี่ยประทับใจทั้งสองสปีชนี้มากๆเลย แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมประทับใจในตัวคุณทิมมาตั้งนานแล้ว ซึ่งทุกคนก็คงจะได้เห็นในชื่อคลิปแล้วแหละครับ มันก็คือเรื่องการใส่สูทสีกรมท่าของคุณทิมนั่นเอง อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วๆนะครับผมว่าสูทสีดำเนี่ยเป็นสูทที่ค่อนข้างใส่ยาก แล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ตัดเป็นสูทตัวแรก และสูทที่ผมมองว่าเป็นสีที่ใส่ง่ายใส่ได้บ่อยจริงๆเนี่ยก็คือสูทสีกรมท่านั่นเองฮะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจะหาตัวอย่างที่เหมาะสมกว่าคุณทิมเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าคุณทิมเป็นคนใส่สูทสีกรมท่าแทบจะตลอดเวลา วันนี้ผมก็เลยเอาภาพหลายๆภาพของคุณทิมเนี่ยมาให้ดูกันว่าสูทสีกรมท่ามันสามารถใส่ในสถานการณ์ต่างๆได้ยังไงบ้างครับ และนี่คือภาพแรกนะครับ ที่ผมเลือกภาพนี้มาเป็นภาพแรกเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสามารถสื่อสารอะไรบางอย่าง ตัวแจ็คเก็ตเนี่ยเป็น single breasted jacket หรือว่าเป็นกระดุมแถวเดียว แล้วก็มีกระดุมเม็ดเดียวด้วย ที่กระเป๋าอกเนี่ยก็จะมี pocket square สีขาว คุณทิมเลือกใส่สูทตัวนี้กับเสื้อเชิ้ตที่เรียกว่า Winchester shirt หรือว่า Banker shirt เชิ้ตตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานของเสื้อเชิ้ตยุคโบราณเลย คือเสื้อผ้าสมัยก่อนมันแพงนะครับผม แล้วก็เสื้อเชิ้ตทั้งตัวเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่มันจะพังอย่างแรกก็คือคอเสื้อ เพราะว่ามันจะดำ เพราะฉะนั้นเสื้อเชิ้ตสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสามารถถอดปกเพื่อเปลี่ยนปกเป็นปกนู้นปกนี้ได้ หรือว่าอันนี้เก่าก็เปลี่ยนเป็นปกใหม่ได้ มันเรียกว่า detachable collar ใครที่เคยดู Peaky Blinders มาเนี่ยก็จะคุ้นชินว่าทอมมี่ในช่วงซีซั่นแรกๆเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแบบ detachable collar เวลาที่เขาใส่สูทเนี่ยเขาก็จะติดปกเสื้อเข้ามา แล้วก็เวลาเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะถอดปกออก แล้วก็มันก็จะกลายเป็นเหมือนเสื้อที่เราเราเรียกกันว่าเสื้อคอจีนนะครับ แต่ว่าต่อมาเสื้อเชิ้ตก็วิวัฒนาการมาเป็นเสื้อเชิ้ตแบบที่เราใส่ๆกันทุกวันนี้ก็คือปกเย็บติดกับตัวเสื้อเลย ซึ่งตัว Winchester Shirt เนี่ยเขาก็ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบเสื้อแบบ detachable collar ก็คือมันให้กลิ่นอายแบบความ white collar ความเจริญแบบสมัยก่อน แต่ว่าต่อมาเสื้อเชิ้ตเนี่ยมันก็วิวัฒนาการมาเป็นเชิ้ตแบบที่เราใส่ๆกันทุกวันนี้ก็คือปกเสื้อเย็บติดกับตัวเสื้อเลย แต่ว่า Winchester Shirt เนี่ยด้วยความที่เขาทำเลียนแบบลักษณะของเสื้อเชิ้ตในสมัยก่อน มันก็เลยให้กลิ่นอายแบบคลาสสิกคลาสสิกแล้วก็ เหมือนกับดึง mood ความ formal ในสมัยก่อนกลับมา ให้ mood เหมือนกับเป็น banker เป็นหนุ่ม Wall Street ที่นิวยอร์ก ตัว Winchester Shirt เนี่ยมันจะเป็นเชิ้ตที่มีความทางการค่อนข้างสูง สำหรับเน็กไทคุณทิมก็ใส่เป็นเน็กไทสีส้ม คู่กับสูทสีน้ำเงิน การใส่เน็กไทสีส้มคู่กับสูทสีน้ำเงินหรือสีกรมท่าเนี่ย ตรงนี้ผมมองเป็นเหตุผลได้สองแบบ ซึ่งคุณทิมอาจจะพิจารณาทั้งสองเหตุผลนี้หรือว่าอาจจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเหตุผลแรกก็คือสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็น complementary color กัน คือเวลามาจับคู่กันแล้วมันไม่ขัดกันนะครับ เหมือนกับเป็นคู่สีตามตำราอยู่แล้ว ซึ่งการใช้สีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ย นอกจากคุณทิมในลุคนี้แล้วพรรคอนาคตใหม่หรือว่าพรรคก้าวไกลเองก็มีการใช้คู่สีส้มกับน้ำเงินเป็นสีประจำพรรคมาอยู่แล้ว คือสีหลักของเขาก็คือสีส้ม ส่วน complementary color เขาก็คือเอาสีน้ำเงินเข้ามาเติม แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผม นึกออกได้แบบเร็วๆ ก็คือทีมรถ Formula วันของ McLaren เนี่ยเขาก็ใช้คู่สีนี้เหมือนกัน คือสีทีมเขาอะคือสีส้ม แต่ว่าเวลาที่เขาแต่งรถหรือว่าทำเสื้อทีมเนี่ยเขาก็จะใช้สีน้ำเงินมาเป็นคู่สีในการทำให้รถหรือว่าทำให้เสื้อของเขามันสวยขึ้น และเหตุผลที่สองก็คืออย่างที่บอกไปครับว่าสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยมันเป็นสีของพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าคุณทิมตั้งใจที่จะให้คู่สีนี้เนี่ยมันเป็นไปตามสีของพรรคหรือเปล่า หรือว่ามันก็แค่สวยดีอะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าคุณทิมน่าจะสื่อสารเกี่ยวกับความเป็นพรรคผ่านเครื่องแต่งกายของตัวเองด้วย อันนี้คิดไปเองนะฮะ มาต่อกันที่ภาพที่สองนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่คล้ายๆกับภาพแรกนะ ที่เห็นชัดๆก็คือเน็กไทเนี่ยเปลี่ยนจากสีส้มมาเป็นสีแดงๆส้มๆหน่อย ตัวแจ็คเก็ตเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นแจ็คเก็ตตัวเดียวกับภาพที่แล้วหรือเปล่า แต่ว่า ในภาพนี้เนี่ยเราจะได้เห็น detail ของแจ็คเก็ตมากขึ้น ก็คือผ้าที่เรามองผ่านๆเหมือนเป็นสีน้ำเงิน เหมือนเป็นสีกรมท่าเนี่ยที่จริงแล้วในนั้นมันมีลายที่เรียกว่า Window Pane สีแดงๆพาดอยู่ด้วย และที่ lapel แล้วก็ collar ก็มี Pick Stitching เดินรอบแบบสวยมากเลย ทั้งภาพนี้แล้วก็ภาพก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นภาพที่คุณทิมใส่สูทสีกรมท่าแบบ peak lapel คือมีความเป็นทางการค่อนข้างสูงระดับหนึ่ง แล้วก็ผูกไทใส่ Winchester Shirt ที่ค่อนข้างมีความเป็นทางการสูงเหมือนกัน ก็คือเป็นชุดที่คุณทิมจะใส่เข้าสภาไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร ในภาพนี้เราก็จะเห็นว่าคุณทิมห้อยป้ายผู้แทนราษฎรด้วย แล้วก็เหนือป้ายขึ้นมาเนี่ยจะมีริบบิ้นสีขาว ซึ่ง ถ้าใครจำได้มันจะมีแคมเปญก่อนหน้านี้ที่นักเรียนเขาทำกันก็คือเขาจะห้อยเป็นริบบิ้นสีขาวเพื่อต้านเผด็จการ ซึ่งสสแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาเอาด้วยเนี่ยเขาก็จะมีการผูกริบบิ้นสีขาวอันเนี้ยเพื่อสนับสนุนด้วย นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเครื่องแต่งกายมันไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายครับ มันคือการสื่อสารบางอย่างที่เราพยายามสื่อสารออกไปโดยที่ไม่ต้องพูดอะไร สื่อสารผ่านเครื่องแบบผ่านเครื่องแต่งกายที่ใส่ ซึ่งพอเครื่องแต่งกายมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปเนี่ย มันก็ทำให้ในระบบสังคมบางรูปแบบเครื่องแต่งกายมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาจะต้องบังคับว่าจะต้องใส่อย่างนี้อย่างนั้นเพื่อกดความคิดความเป็นตัวของตัวเองที่ต้องการจะสื่อสารออกมาให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดระเบียบวินัย และการที่มีกฎบังคับเพื่อบังคับให้เด็ก ทุกๆคนแต่งตัวเหมือนๆกันเนี่ยมันเป็นการจำกัดความคิดสร้างสรรค์ในการสื่อสารตัวตนของเด็กออกมา ซึ่งนักเรียนไม่ควรจะต้องเจอกับอะไรแบบนี้ แต่ว่าในกรณีที่ต้องการระเบียบวินัยในกองทัพอะไรอย่างนั้นมันก็ยังพอเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าชุดนักเรียนมัน ไม่ควรนะจริงๆนะฮะ โอเค กลับมาต่อเรื่องคุณทิมนะฮะ โอเค อันนี้เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ผมขอเอามาลงรวมมาไว้กับภาพเมื่อกี้แล้วกัน ก็คือเป็นการจับคู่สีแดงน้ำเงินหรือว่าแดงกรมท่าอีกครั้งหนึ่งของคุณทิม ซึ่งเป็นภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงไม่กี่วันก่อนมานี้แหละ ก็คือเป็นภาพที่คุณทิมออกไปพบกลุ่มนักร้องนักดนตรี สำหรับในภาพนี้คุณทิมใส่สูทสีกรมท่าแบบเข้มมากๆเลยนะ ปกแบบ notch lapel ความกว้างปกน่าจะประมาณ สาม นิ้ว แล้วก็ตัวเนคไทเนี่ยก็คือเป็นสีแดงสดเลย ที่กระเป๋าหน้าอกยังใช้เป็น pocket square สีขาว แต่ว่าอันนี้จะมีลายที่ริมผ้านิดนึงสำหรับเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวล้วนเลย แล้วก็ปกแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าปกแบบ tab collar มันจะมีชิ้นผ้าหรือว่าภาษาเย็บผ้ามันเรียกว่าไส้ไก่ทำออกมาเพื่อให้คล้องกับกระดุมเม็ดเล็กๆที่ใต้กระดุมเม็ดบนสุดอีกทีหนึ่ง พอคล้องปุ๊บเนี่ยปกทั้งสองข้างมันก็จะโดนดึงเข้ามาให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วเวลาใส่เนคไทเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวปมของเนคไทมันเด้งขึ้นมา แล้วปกก็โดนกดเข้าไปทั้งสองข้าง มันทำให้ดูสง่ามากขึ้น ผมอยากให้สังเกตอย่างหนึ่งคือคุณทิมเนี่ยเป็นคนที่ใส่สูทแล้วมี Pocket Square แทบจะตลอดเวลาเลย สำหรับใครที่เคยใส่สูทหรือว่าใส่สูทอยู่ทุกวันนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมอยากให้ลองไปซื้อ Pocket Square มาใส่ที่กระเป๋าเสื้อดูนะครับ มันจะ complete look ของการใส่สูทหรือว่าใส่แจ็คเก็ตสูทได้แบบโดดเด่นขึ้นเยอะเลยนะก็ชุดในภาพนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เท่มากๆนะฮะ มาถึงตัวอย่างที่สามนะครับ มันเป็นภาพที่สี่แหละ แต่ว่าสองภาพก่อนหน้านี้มันคล้ายๆกัน ผมเลยขอจับให้มันเป็นตัวอย่างเดียวกันไปเลยแล้วกัน คุณทิมใส่แจ็คเก็ตสีกรมท่าปกแบบ notch lapel แล้วก็เสื้อข้างในยังเป็น Winchester Shirt เหมือนเดิม แต่ว่าภาพนี้คุณทิมไม่ได้ใส่เนคไทแล้ว ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันมีความชิลขึ้นทันที คือระดับความเป็นทางการมันลดลงมาเลยจากที่เขาใส่เนคไทในภาพที่แล้วๆมานะครับ จะให้ความชิลขึ้นเหมือนแบบคนที่ใส่ชุดที่มี formality สูงๆ แล้วก็เลิกงานกลับบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังให้ลุคที่ดูเท่ดู cool อยู่ แล้วก็จริงๆในสังคมไทยเรา มันก็ยังเป็นลุคที่ค่อนข้างเป็นทางการมากอยู่ดี ที่กระเป๋าหน้าอกก็ยังมี pocket square สีขาวอยู่ เห็นไหมฮะ อ่ะ อันนี้เป็นภาพที่สองของตัวอย่างที่สามนะครับ ก็คือเป็นคุณทิมใส่สูทสีกรมท่าเข้ม ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคนละตัวกับเมื่อกี้นะ เหมือน lapel จะกว้างน้อยกว่า แล้วก็สีของสูทเนี่ยจะเข้มกว่า ทุกคนก็จะเห็นว่าคุณทิมใส่เสื้อเชิ้ตที่ค่อนข้างเป็นสีขาวเรียบๆ แต่ว่าในลุคนี้เนี่ยคุณทิมยังดึงความโดดเด่นขึ้นมาได้ด้วย Pocket Square สีส้ม ซึ่งปกติเขาจะใส่เป็นสีขาวตลอด แต่ว่าในชุดนี้เนี่ยใส่เป็นสีส้ม เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณทิมมีสูทสีกรมท่าหรือว่าสีน้ำเงินที่เป็น notch lapel อย่างน้อย สอง ตัวเนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตที่เอวกางเกงนะครับ ส่วน extension ของตัวนี้เนี่ยมันจะเจาะรังดุมแบบปกติ แล้วก็กระดุมก็จะโผล่ขึ้นมาข้างบน หลังจากที่เขากลัดกระดุมไปแล้วนะครับ มาที่ตัวอย่างที่สี่นะครับ เชื่อมมาจากข้อเมื่อกี้เลยคือดูที่เอวกางเกงก่อน เอวกางเกงตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดุมแบบซ่อน คือส่วน extension ของกางเกงที่เขากลัดกระดุมตรงเอวเนี่ยเขากลัดแล้วตัวกระดุมซ่อนเข้าไปข้างใน เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าคุณทิมน่าจะมีสูทสีกรมท่าที่เป็น notch lapel อย่างเงี้ยอย่างน้อย สอง ตัว คือมีตัวนี้ที่เป็นสีกรมท่าอ่อนๆหน่อย แล้วก็เป็นปก notch ที่ความกว้างน่าจะประมาณ สาม นิ้วครึ่ง แล้วก็ตัวเมื่อกี้ที่เป็นสีกรมท่าเข้มๆเลยปก notch เหมือนกัน แต่ว่าความกว้างน่าจะประมาณ สาม นิ้วสำหรับภาพนี้ที่ผมต้องยกขึ้นมาเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้ถ้าดูผ่านๆมันจะเหมือนกับเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวทั่วๆไปใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเสื้อเชิ้ตตัวนี้ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี pencil stripe สีดำพาดอยู่บนตัวเสื้อด้วย ซึ่งการที่มี pattern อยู่ที่เสื้อเชิ้ตข้างในเนี่ยมันจะทำให้ formality ของมันลดลง ซึ่งลายอันนี้จริงๆแล้วมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หมายความว่า formality มันก็จะยังค่อนข้างสูงอยู่ มาดูตัวอย่างที่ห้านะครับในภาพนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดของแจ็คเก็ตสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสในภาพนี้ก็คือตัวเชิ้ตเนี่ยมี pattern แบบรุนแรงมากเลย อย่างที่ผมบอกไปว่ายิ่งเสื้อเชิ้ตข้างในมันมี pattern มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งลดระดับ formality ลง ยกเว้น Winchester shirt ที่มันเป็นเชิ้ตแบบพิเศษที่ถูกจัดไปในอีก tier หนึ่งเลย แต่ในภาพนี้เนี่ยคุณทิมใส่เสื้อเชิ้ตที่มี stripe ที่ค่อนข้างใหญ่ เรียกว่า candy stripes สีฟ้า ในภาพเนี่ยคุณทิมน่าจะไปงานเสวนาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันก็ ต้องมีความเป็นทางการในฐานะที่เขาก็ต้องขึ้นไปพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่งานที่เป็นทางการอะไรนัก เพราะฉะนั้นคุณทิมก็เลยใส่เสื้อเชิ้ตที่มี pattern เยอะนิดนึงเพื่อให้มันดูไม่ formal มากจนเกินไปในขณะเดียวกันก็ยังสุภาพในฐานะที่จะเป็นคนที่ต้องไปนั่งเสวนาบนเวที มาดูตัวอย่างที่หกนะครับ ผมคิดว่าตัวอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างแบบที่เราน่าจะได้เลียนแบบบ่อยที่สุด ก็คือการเอาแจ็คเก็ตสูทมาใส่กับเสื้อยืดคอกลม ในภาพนี้เราก็จะเห็นว่าคุณทิมใส่แจ็คเก็ตสีกรมท่ากับเสื้อยืดคอกลมสีขาว ซึ่งเป็นเสื้อพรรค แล้วก็ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทีเดียวนะฮะ แต่ว่าเรามาดูภาพต่อไป ภาพนี้จะเห็นว่าคุณทิมใส่แจ็คเก็ตสีกรมท่ากับเสื้อยืดคอกลมสีดำ แล้วก็ด้วย mood ภาพหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าด้วยความตึงเครียดของวันที่มีการแถลงการที่พรรคณวันนั้นด้วย มันส่งให้ภาพออกมาดู dark ดูเข้มมากกว่าภาพเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเอาเทียบกันให้ดู ตัวผมเองผมรู้สึกว่าเสื้อยืดข้างในเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กำหนด mood and tone ของ ชุดของภาพด้วยในระดับหนึ่งนะ คือถ้าในภาพที่สองคุณทิมไม่ได้ใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำแต่เป็นเสื้อยืดคอกลมสีขาวแทนเนี่ย มันก็คงดูบรรยากาศไม่มาคุขนาดนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากภาพสองภาพนี้ได้เนี่ยก็คือว่าแจ็คเก็ตสีกรมท่าเนี่ยมันใส่กับเสื้อยืดคอกลมสีขาวแล้วก็สีดำสวยทั้งคู่แหละ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราต้องการจะสื่อสารอะไรออกไปจากการใส่เสื้อตัวนั้น ถ้าเราต้องการเข้มๆนิดนึงหรือว่าต้องการสร้าง formality ให้สูงขึ้นนิดนึงเนี่ย เราก็เลือกใส่กับเสื้อยืดคอกลมสีดำ ในขณะเดียวกันถ้าเราไป ในที่แบบชิลๆหน่อยเราก็ใส่แจ็คเก็ตสีกรมท่ากับเสื้อยืดคอกลมสีขาว มันก็จะให้ลุคที่ชิลดูเป็นลุคแบบเล่นๆมากกว่า ดูแบบไม่เข้มไม่จริงจังมาก สรุปสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากการดูภาพคุณทิมใส่สูทสีกรมท่าครับ ข้อแรกก็คือการเลือกชนิดของเสื้อตัวใน และอย่างที่สองก็คือการเลือกรายละเอียดของเสื้อตัวใน ทั้งสองข้อนี้สามารถกำหนด formality ของชุดโดยรวมที่เราใส่ไปวันนั้นได้ คือ ถ้าคุณใส่สูทเนี่ยมันดู smart อยู่แล้วแหละ แต่ว่าคุณจะ casual แค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้างในของคุณ มันขึ้นอยู่กับ accessory ที่คุณเลือกใส่ เป็นเนคไท เป็นเสื้อเชิ้ตแบบวินเชสเตอร์ เป็นเสื้อเชิ้ตที่มีคอแบบ tab collar หรือว่าคุณจะไปใส่กับเสื้อยืดสีขาวสีดำ มันสามารถกำหนด formality ของชุดโดยรวมของคุณวันนั้นได้ว่า มันจะตรงกับสถานการณ์ที่คุณจะไปเจอหรือเปล่า มันจะตรงกับสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารกับสังคมหรือเปล่า มันตรงกับใจที่คุณอยากจะแต่งออกมาหรือเปล่า ยิ่งเราสามารถลง detail ไปในเรื่องของเสื้อตัวในได้มากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งสามารถเอาสูทสีกรมท่ามา แต่งในหลากหลายสถานการณ์ได้มากยิ่งขึ้น และอย่างที่สามก็คือการสื่อสารอะไรบางอย่างผ่านเครื่องแต่งกายของเราไม่ว่าจะเป็น identity ของพรรคเราหรือว่าใส่อะไรบางอย่างเพื่อสนับสนุนแนวคิดของเรา และอย่างที่สี่คือเครื่องแต่งกายมีพลังในตัวเองนะครับ เป็นการสื่อสารโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดสารนั้นออกไปเลย มันมีผลครับจริงๆ จบแล้วครับ คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ คลิปนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิป ทริบิวต์ คุณทิม หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ว่าได้ แล้วก็ผมขอใช้โอกาสนี้ในการส่งกำลังใจไปให้สสฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่กำลังต่อสู้กับระบบเผด็จการเฮงซวยนี่อยู่นะฮะ ก็ขอให้สู้ต่อไปเพื่อประชาชนนะครับ ที่ลงคะแนนเสียงเลือกพวกท่านเข้าไปในสภาครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง art_woek เอาไว้ด้วยนะฮะ ทิ้งท้ายนะครับ ผมเรื่องเดียวที่ผมไม่เห็นด้วยกับ speech ของคุณทิมในสภาเรื่องการอวยพรให้พวกเผด็จการมันอายุยืนเนี่ย จริงๆแล้วผมอยากให้พวกมัน
ตอนนี้ในโซเชียลแฮชแท็กแบบไล่นายกค่อนข้างที่จะสูงมากเลยอะค่ะ อยากให้กำลังใจอะไรยังไงไหมคะท่าน
นายกมาทำงานก็เหนื่อยแทบตาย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 
This is exactly what I've been waiting for. This is exactly.
I am going to commit suicide.
Oh my God! Oh jeez, oh my God!